โรงพยาบาลบ้าโหมดยาก action
แล้วพี่ขอขอขอ action อีกรอบได้ไหมคือผมอึดอัดเมื่อกี้
ไอ้สัตว์กดไปแล้ว
สิบต่อสิบเทคนิคเข้าไป
โอ้ ย
กดไปแล้วตื้อดิง
เอาเอามาแล้วเหรอ
โอ้อ้าว เออกูก็รอคนเปิด
มาเลย
โอ้โห
รีบไปเปิด
อุ้ยโอ้ย
ครับวันนี้ทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมากับเกมแดกนะครับในด่านโรงพยาบาลบ้าบ้าในโหมดยากนะครับ
อ่า
อืม
โอเค
ลิ้นเป็นไรพี่
<laughs> มันสะดุ้งความกลัว
ไอ้เนี่ยเราเชี่ยวชาญทางแล้วหลังจากที่เรานั้นไปโดนแดกกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปดรอบ
รอบที่แล้วเนี่ยเนาะ
อืม
เออ
โน้ตไม่ต้องอ่านแล้วมั้งเนาะโน้ต
แม่ง
โน้ตไม่ต้องอ่านละ
ไม่ต้องอ่านแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เรารู้แล้วเราเซียนพอ
speed เออ speedrun เลยดีกว่าเนี่ย
โหมดยากมันมันมันเพิ่มอะไรตรงไหนวะ
ที่เห็นตอนนี้คือมันไอ้นี่เว้ยตรงไฟฉายอะเห็นไหมมันมันลดลงนะเว้ย
อ๋อ มัน
เออมันเพิ่มมันเพิ่มขึ้นมายากขึ้นนี่
เออ
เออ
อ้อ
เฮ้ยหรือว่ามันไม่เพิ่มวะ
ไม่เป็นไร เพิ่มเพิ่ม
มันไม่เพิ่ม ๆ มันมีแค่ครึ่งเดียว
เพิ่มนิดหนึ่ง
มันแค่ครึ่งเดียวมันลดมันลด
อ๋อมันมีแค่ครึ่งเดียวอ๋อตอนแรกผมนึกว่ามันเต็มหลอดแล้วแบบใช้ไปจนแม่งเหลือแค่นั้น
ไม่ใช่ปัญหา
เอางี้ไหมเดี๋ยวเราแบบฟาร์มฟาร์มของฟาร์มจานอะไรมาก่อนไหมแล้วค่อยไปปลดปล่อยมัน
เอ้ยเป็นความคิดที่ดี
ก็ได้พี่
เออ
จริงพี่จริงจริง
นี่อะฟาร์มมาไว้หน้ากองไฟ
โอเคเป็นความคิดที่ดี
อุ้ยพี่
ครับ
ตัวมันแดงแจ๋เลย
นี่
ไหนดูหน่อย
เฮ้ย
ตัวมันแดงตั้งแต่เริ่มเลยเหรอผมจำไม่ได้
หรือว่ามัน
เฮ้ย
ว่าตัว
หรือว่ามัน
มันจะโหดขึ้น
เอออัปเกรด
ผมผมจำไม่ได้ว่าตัวมันแดงตั้งแต่เริ่มนะ
เอ้ย
อย่าพวกมึงอย่าซน
อะไร
<laughs> อย่าไปปลดปล่อยมัน <laughs> มึง
เออทำไมตัวมันแดงขึ้นวะรอบนี้เราจะหาของก่อนนะครับทุกคน
หนูเอา Med Kit ไว้ข้างล่างให้หมดเลยดีไหมเนี่ย
รอบนี้ สักห้านาทีจบไหม มันจะสั้นไหมบอกคลิป
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เราเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะพี่
กูขอเดินสำรวจทางข้างบนหน่อยกูไม่เคยจำได้เลยกูไม่เคยขึ้นมาข้างบนบ่อยอ่ะ ถ้ากูไม่หนีผีนะ
พี่เราไม่เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ
กูขอดู
เอ๊ะ หนูรู้สึกว่าแบบพอแบบเป็นผีเวอร์ชันหลับ อย่างงี้ มันก็ง่ายอยู่นะ เราทำฟาร์มอะไรก่อนได้
เออตอนนั้นมันเดินใน
อืม
รอบก่อนมันแบบเดินเป็นเพื่อนเรา
ในบ้านอะมันเดินเลย
มองหน้าก็โมโหแล้ว
รอบรอบรอบก่อนมันนี่ไงมันบังคับมันบังคับ spawn ผีเลยแต่อันนี้เราต้องเป็นคนไปปลดปล่อยมัน
อืม
ไม่ปล่อยได้ไหม
เออไม่ปล่อยหรอก
เราแบบ ไปเลยได้เปล่า กลับบ้านแล้ว
ทำไมเราต้องปล่อยนายด้วย ภารกิจก็คือเราต้องไปหาหนูมาคนละตัวไป
ไปไม่ได้หนูห้ามกลับเว้ย
เออไม่ได้ดูห้ามกลับไม่ได้ดู
ง่ายๆเรื่อง
เออ
ห้ามกลับ
ง่ายๆใครไม่ได้หนูไม่ลงมา
เออเฮ้ย
ห้ามลงมาไม่ได้หนูห้ามลงมา
แล้วพี่เดินพร้อมกันหาใช่ไหม
<laughs> กูเอาตัวที่อยู่ข้างในแหละ
ไหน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 กุ๊ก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 ว้าเฮ้ยว้า
เฮ้ยมันยังเฮ้ยมันมันยังยัง
แป้ง มันอยู่ข้างหลังผม
เชี่ยมันยังย่อง เฮ้ยเชี่ยมันย่องย่อง
ไอ้เฮีย ไอ้เฮียแม่งย่องเหมือนทอมแอนเจอรี่อ่ะ
เออ
อุ๊ยน่ากลัว
ย่องย่อง
ตกใจหมด
เฮ้ยพี่ตรงนี้ตรงนี้มีกุญแจ
ไหนๆเก็บเก็บ
อ๋อเราต้องไปปล่อยหนูก่อนหรือเปล่ามันอยู่ในถังอ่ะ
เออว่ะแต่ยังไม่
กุญแจ
กุญแจโรง
ได้ปลดปล่อย
อะไร
อาหารพี่
กุญแจอะไรบอกด้วยนะ
กุญแจโรงอาหาร
โอ้
โรงอาหารอยู่ไหนวะ
แล้วพี่เป็นอยู่ไหนเนี่ย
กูหาโรงอาหารไม่เจออ๋อนี่
มันนั่งอยู่ตรงไหนวะเทมมี่ล่าสุด
มาละมาละ
มันย่องอยู่ตรงนั่นน่ะแถวแถวพี่เบนอะ
โอเค
นะโรงอาหาร
<chuckles>
นั่งอยู่แถวมึงนะเบนโชคดีเพื่อน
อ่ะเนี่ยห้องนี้พี่
นี่นี่นี่ เฮ้ยทำไมเสียงมันอยู่แถวนี้วะ
อุ้ยเสียงผีผีวิวแชร์
วีลแชร์
ปลอดภัย
ชิปโปเยตินยานยา
ไหนหนูวะ
ไอ้ที่กูได้แล้วตัวหนึ่งได้แล้วตัวหนึ่ง
เพื่อนเอาหนูไปแล้วไอ้เบน
ได้แล้วได้แล้ว
ใคร ใครได้หนูแล้วไปเผาเลยไหมอย่างนี้เลยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอา
เวลา ความตื่นเต้นนะเพราะความตื่นเต้น
เผาไปเพราะเพราะมันนี่ไม่ได้อยู่แล้วอะ
ใจเย็นได้เปล่า หนุ่ม
แต่
จัดมาแบบเบิ่มๆดิครับเพื่อความตื่น
มันตุกได้อะ
อุ้ยมันไปข้างชั้นล่างโอเคปลอดภัยแล้วไอ้สัส
โอ้โห เฮ้ยมี มีมีหนูอยู่ตรงเตาผิงมีหนูอยู่ตรงเตาผิง
เจ๊ โอ้ยผี มันยังไม่โกรธมันยังไม่โกรธ
เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ผมเห็นหนูอยู่ตรงเตาผิงนี่ไงมันกำลังกินอยู่เรียบร้อย
ใครเอาไป
แป้งบอยกับผมมีแล้วนะ
ไอ้เจ้ยบอลกูไม่ใช่คนสุดท้ายแน่นอน
แป้งหันหลังแป้ง แป้งข้างหลังเธอ
ไม่เป็น
โอ้
ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
กูต้องได้ก่อน
อะไรพี่
กูเจอหนูกูไปละ
ไอ้เหี้ย
บอลโชคดีนะบอล
ไปแล้ว พี่ว่าน
กูเผาแล้วกูเผาแล้ว
เหี้ยเอาดิกูไม่ได้หนูกลับไปกูมึงก็ขึ้นมาช่วยกูด้วยแล้วกันนะ
ว่ายังไงนะ ไม่เห็นได้ยินเลยขออีกรอบนึง
เรียบร้อย
เฮ
เสียง้คำรามจะมาว่ะ
ย
เอาล่ะ
เออ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
ต่อเนื่องดิครับต่อ
โอ้โห
ต่อเนื่องเลย
เนื่องต่อ
โอ้โห
ครับน้องๆ
เนื่อง ต่อเนื่องดิครับน้องๆ
ดี ม
มันยังไม่สะใจพอต่อเนื่องอีก
ใส่คิว
โอ้โห
ครับ
เพิ่ม
โอ้โห
เอาจัดไปดิครับพี
โอ้โห่ โอ้โห
ไม่ได้หนูอย่าลงมา
เออ
เอาได้แล้วเหรอ
กรี๊ดแล้ว
มึงขึ้นไม่เอานะ
โอเคโอเค
ไม่เอานะ
เออ reset ละต้องรอบใหม่แล้วแหละ ไอ้อยู่แหละ
พี่เบนแม่ง
อ่ะมันลงมา
ว้าย
ไอ้เหี้ย กูเพิ่งมากูโดนเลย
อุ้ย พี่
ใครใครวิ่งมาหากู
มันรู้ มันรู้ มันรู้มันไม่ใช่ว่ามันไม่รู้มันรู้อ่ะพี่
เห็นไหมกูบอกแล้วตรงที่กูมันปลอดภัย
กูเป็นฝ่าย security แล้วกัน
ฝนตก
แต่มันเลิกข้างแล้วนะพี่
ฝนตก ไม่น่าวะ
เหี้ยทัก
ไม่น่าใช่วะ
ข้างเลย
ไม่น่าพูดเลย
เอาเฮ้ย security
security กลับก่อนดิ
security ครับ
Security
ไหนเราไปเราไปเราไปกูควบคุมความเรียบร้อยเอง
เอ้ย
เข้า
อยู่ด้วย
แค่
มาเข้า
อยู่ด้วย
ส่องไฟฉายที่หน้ามันหน่อยแค่นี้
เข้ามาเอ้ยได้อยู่
อยู่ด้วย อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ใครอยู่ข้างหลังกูวะ
ไม่มี
ไม่มีใครขึ้นไปกับพี่เลยพี่ทุกคนอยู่ข้างล่างหมด
ไปดีกว่า
ผมมาแล้วพี่มอน
เออมาอย่าไปกลัว
ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวขนาดนั้น
เรามีไฟฉายนี่มึงดักไว้ดิดักไว้ดิส่องดักไว้ดิเออ
เฮ้ยมันจะกดเยอะเดี๋ยวมัน reload ช้า
พี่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 ไม่ดีนะ เฮ้ยพี่กุญแจ
เฮ้ยกุญแจโอเค
กดไหม
กุญแจอะไรครับ
กุญแจลงเก็บศพโหยเหี้ยกูชื่อกุญแจเป็น
อ๋อชั้นล่างชั้นล่าง
สิริมงคล
ลงกับศพอยู่ชั้นล่าง
มามามา
เหี้ยรีบวิ่งลงเลย
กูว่าชั้นล่างมันปลอดภัยกว่า
ไปด้วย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 เออผมอยู่หลังสุดผมอยู่หลังสุด
นี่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 ห้องชั้นลิฟต์นี่
อยู่หนอยอยู่หน่อย
เออ ค่อยๆเปิด
ใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยหนูขมอนขมอนไอ้ใครเก็บใครเก็บของผมไป
ชิบหายแล้ว เออว่ะ challenge เรายังมาอยู่มึงเปิดประตูนี้
ไอ้เฮ้ยพี่บอล แก
เก็บได้ไปเผา
อุ้ยตกใจหมด
เฮ้ยโอ้ยตกใจ โอ้พี่บอลมันเอาชามเข้าไปแล้วไอ้หน่วย
เฮ้ยยังมี
security
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้มันยังไม่กรี๊ดเพื่อน
เฮ้ยพี่เบนซ์พี่ยังไม่ได้หนูนี่
ได้แล้ว
ลงมาก่อน ได้แล้ว
เออ
พี่แล้วลงไปก็อย่าทำอะไรแผลงๆนะอย่างเช่นการกดสวิตช์น่ะ
ยังไม่ได้ มันอยู่ชั้นลงศพอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมมันลงไปกูเห็นอยู่
โอเค
รู้ได้ไง
ก็กูเห็นนะกูเดินผ่านมันมา
ข้างล่างกูขึ้นข้างบนสุดเลยแล้วกัน
ข้างบนอ่ะมีโอกาสเจอหนูอยู่นะ
ไอ้บี เฮ้ยไปข้างบนเลยเหรอไปด้วยดีกว่า
ไปด้วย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 
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เอาไปก่อนผมไปก่อนผมไปก่อนผมไปก่อน
เดี๋ยวเพิ่งกรีดนะ
พี่รถเข็น
เฮ้ย
เอาล่ะ
เชี่ยละเชี่ยละกู free running นะ
เตรียมตัว
เอาเดี๋ยวมึง
รอ
free running พี่
มากูโดดละ
free running ไงกูบอกเลย
กูโดดละไอ้ตันตันก่อนรอรอตันก่อนรอตันก่อนรอตันก่อน
ผมเตรียมตัวละผมเตรียมตัวละพี่พี่มอนพี่มอน
รอตันก่อน
ดูพี่เบนดูพี่เบนอยู่ฝั่งนู้นเลยเห็นไฟอยู่ไกลๆเลย
รอโดด
ไม่ได้หรอพี่
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหน
โอ้
เบนโดนปะ
ยัง
มึงพามันมาทำไม ตันก่อนเบนรอตันก่อน
พี่ผมร่วง
ไอ้เทมี่ลอกมึงลงไป
เฮ้ยมีเหยื่อมีเหยื่อแล้ว
พี่ผมร่วง
เทมี่ขึ้นมา
อ้า ผมกลัว จ่าครับผมกลัว จ่าครับถ้ามันมาฝั่งผม ฝากบอกแมวผมด้วย
ฝั่งไหนอะแต่กูเห็นมันวิ่งขึ้นไปฝั่งนู้นอะฝั่งชั้นสองอะ
ฝากมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันวิ่งผ่านกองไฟมันวิ่งผ่านกองไฟ
ฝั่งนู้น เฮ้ยไหนวะข้างล่างข้างล่างเฮ้ยเฮ้ย
มันขึ้นมันขึ้นมา
มันขึ้นมันขึ้นฝั่งนู้นมันขึ้นฝั่งกูมันขึ้นฝั่งกู
เฮ้ย
กู
เฮ้ย
มันขึ้นฝั่งไหนมันขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมา
ฝั่งไหน
เฮ้ยไปไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นเออไปตับ
เอาเอาขึ้นขึ้นฝั่งไหน
เอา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 
ไปไปฝั่งโน้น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 
ขึ้นฝั่งไหน อย่ามาฝั่งนี้
พี่พี่ช่วยพี่ช่วยอยู่พี่ช่วย
อย่ามาฝั่งนี้
พี่เราไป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 
กูไปแล้วแป้พี่ไปแล้ว เอาทางลงอะทางลงอะ เจี๊ยผี อุ้ยผีเยอะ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  ไปแล้วแป้งแป้งแป้งพี่ไปแล้ว
ใครมีหนูวะ
ไม่ขึ้นยาก
เรียบร้อย
เรายังไม่ได้หนูเลยเหรอ
หายเลย
ใช่พี่เรายังไม่ได้ดูสักตัวเลย
น่ากลัว
มันคือมันมันจะต้องมาอยู่ชั้นบนบนนะพี่ชั้นบนบนน่าจะมีอยู่
มันบนเลยนะไม่มีกุญแจแล้วเนี่ย
เราต้องลง รอบ
ผมมีกุญแจสถานพยาบาลไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
สถานพยาบาลข้างหลังมาวะ
เราไปด้วยกันไหม เราช่วยกันได้
ไปด้วยกันดิ
เออ
โอเคพี่ไป ไปดิ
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 ก็ไปดิ
ไปดิ
ก็ไปดิ
ก็ไปดิ
Security
ก็นำดิ
ก็ไปดิ ไปดิ
ไอ้เหี้ยถึงจะมามาด้วยกันแม่ง
Security
เทมี่เคลียร์เคลียร์เทมี่
ไปเลยครับ
เคลียร์
เช็คซ้ายเช็คขวา
ช่วยกันนะช่วยกันนะช่วยกันตันนะช่วยกันตันนะ
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค
เออเออ
ไปไหนข้างล่างเหรอ
มันวิ่งมามันโดนตันอ่ะ
ข้างล่างข้างบนเอาไง
<laughs> เราเดินชิดขอบ พี่พี่เบนพี่เบนพี่เบนเข้าไปพี่เบนเข้าไปพี่เบนเข้าไปเข้าประตู
ด้วย
โอเคโอเคโอเค
ไปเข้าประตูไป เออ
ปลอดภัยมา
ปาทุกคนกลับห้อง
ไอ้สัส
<laughs>
คือข้างล่างปลอดภัยอยู่
เฮ้ยข้างล่างไม่มีหนูเลย
ไม่มี กูไม่อยากนำแล้วไอ้เหี้ยกูโดนประจำเลยข้างล่าง
ผมว่า คือผมว่านะพวกหนูอะมันจะต้องอยู่ชั้นสองหรือไม่ก็ชั้นสามแน่ๆเลยเว้ย
ปิดแม่ง
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกหมอเบน
ใช่
ไปดีกว่า
ล้างหน้าแล้วก็ตักน้ำจากส้วมมาล้าง
ไม่ใช่เวลาที่เรามาเสียเวลาตามผมมา
เออ เออ
เออ งั้นก็นำไปเลย
มา
สุดยอดไปเลยครับจ่า
ผมเองเฮ้ยตุ๊กตา
เมื่อกี้จ่ายังวิ่งมาอย่างอย่างแบบอย่างกล้า <laughs> เจอตุ๊กตา
ได้ยินเสียงข้างบนอะ
อะไรเนี่ย
รถไม่อย่างแรงอะ วู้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 เลย
เฮ้ยพี่ งั้นเราก็ไปขึ้นอีกฝั่งดิ
โอ้กูก็เคยคิดอย่างเงี้ยกูเอ้ยเสียงไม่อยู่ฝั่งนี้มันขึ้นอีกฝั่งปุ้ม
เออเบนประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยถึงสามครั้งหรอก
ไม่เหรอ โอเคไป
กูว่า
เออ อุ้ยไม่ดีไม่ดีรู้สึกไม่ดี
ถอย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 
Something ain't right
ไอ้ก่าว
ไม่มีหรอกมั้งเบนมัน มึงเชื่อกูถ้ามันถ้ามัน
ไม่เชื่อมึงก็ไปดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ใครโดน ใครโดน
เรียบร้อยแป้งแป้งโดน
ไปหาหนู
เออเฮือเหล่าสุภาพบุรุษต่างเสียสละผู้หญิงคนเดียว
เดี๋ยวฉันไปช่วยนะ
มันขึ้นไปไหนเธอ
มันขึ้นบันไดไปแล้วอะ
อุ้ยข้างบนมีหนูสามตัว
สามเลยเหรอ
เฮ้ย
สามเลยพี่
โอเคเดี๋ยวกูไป
ทุรี
อะไรวะ
คนสุดเหรอ
บนสุดพี่ชั้นสามมีหนูสามตัว
เฮ้ยช้ำช้ำหนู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 
ผมได้หนูแล้วผมลงชั้นล่างนะ
โอ้มันอยู่ข้างบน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 
<laughs>
เดี๋ยวมันยังไม่ร้องยังไม่ร้องยังไม่ร้องไม่เป็นไร
เออ
ปลอดภัยนี่กูอยู่นี่
สับสับสวิตช์เลยดีไหมนะโอ้โห พี่ม่อนอยากเห็นอะไรที่มันตื่นเต้นไหมพี่
อย่านะ
เดี๋ยวข้างบนเขากรีด เฮ้ย
เฮ้ยแม่งเดินผ่านหน้ากู
ปกติตอนสาม
โอ้ยอยู่คนเดียวน่ากลัว
อ่ะเรา
เดี๋ยวนะถ้าตามที่ผมคำนวณแล้วตอนนี้เรามีอยู่หกอันเรามีอยู่หกตัวที่จะต้องที่จะต้องช็อตทิ้งถ้าเราช็อตไปหนึ่งตัวมันก็จะเหลืออยู่ห้าแล้วถ้าเอาหนูมาไว้ที่เตียงหนึ่งอันแล้วไปเก็บมาคนละอันมาเผาอีกพร้อมกันอีกทีหนึ่งมันก็จะจะจะเลยนะพี่พี่
เฮ้ยกูเจอหนู
เพราะงั้นก็
อืม
เอาเลยไหม
เฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยว
เออมันยังมันยังไม่กินยังไม่กินร้อยมันกินแบบ
เออ คนเราอ่ะมันคุยกันได้
มันคุยกันได้เนาะ
กูได้หนูละเผาเลยดีกว่า ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์ไอ้ศาสตร์กูตัวแตกแน่นอน
เรียบร้อย เรียบร้อย
ไม่
ๆเอาล่ะฉัน
พอก่อนพี่พอก่อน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 ทีเนี้ยเราจะมีอยู่ห้าดวงที่จะต้องเผาใช่ปะ
ใช่
ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องไปเก็บมาคนละตัวไว้พี่
ไอ้สัตว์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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอเคเตรียมไปเผาเรียบร้อย
กูสาหาได้ละกูกำลังจะลงไปเผาทำเจี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไง
ไหนจ๊ะเฮ้ยเออหนู มาเด็ก
เฮ้ยกุญแจห้อง
โอ้โห พ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยกุญกุญแจห้องพักผู้ดูแลยังไม่เปิดเลยมีหนูอยู่ในนั้นน่ะ
ไหนอะพี่
สองชั้นสอง
ไหน
ไอ้เหี้ย
มีกุญแจแต่ไม่รู้กุญแจอะไรอะ
พ่อมึง
เอ้ยหนูมีหนูมีกุญแจที่พักผู้ดูแลพี่พี่มอนอยู่ไหน
ชั้นสอง
นี่ไงเจอ
ผีอยู่ตรงนั้นน่ะ ปล่องไฟอ่ะ เงี้ยว โอ้ยมือโดนใส่อ่ะ
นี่แป้งแป้งลงแป้งลงนี่ได้เลยแป้ง
อ้าว
ดูเนี่ย
ผมไม่เกี่ยวว่าหนึ่ง
แอบมุมมุมดีกว่าหนูจะได้หนีไปไม่ไกล
หมายถึงถ้าตอนโดนอะนะ
ใช่
โอ้ย
นี่คือไม่กะเอารอดแล้วใช่ไหมเอากะเอาแบบ
เฮ้ยเบนเบนมันอยู่ใกล้ๆมึงอะเบน
เออกูเห็นละเฮ้ยมันเดินมาหากูอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งเจ๊เจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊ เจ๊เงว
เริ่มกระวนกระวาย
เงวเฮ้ยมันมันวิ่งอย่าบังกู
กูคานช้า
กูแบบฟิวฟิวไฟนะ
เบนเบนมาหากูหน่อยเบนมาหากูหน่อยดู
เอาไหมแป๊บนึง
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
ผมเอาหนูวางไว้ก่อนแล้ว
มาข้างหลังมี
ผมเอาหนูวางไว้ก่อนแล้วขึ้นไปช่วยกันหาฟิวไว้เนี่ย
ฟิวกูเจออันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไปช่วยมา
มันต้องใช้หนึ่งสองสามสี่ ใช้สามอันพี่ใช้สามอัน รวมๆแล้วอะ
มา
กูเก็บฟิลมา
ตรงนี้มีข้างล่างมีพยาบาล drop นะ
เฮ้ย มัน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอนที่กูจะออกไอ้เวนเอ้ย
โอ้โห ไป วิ่งแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เบนรอกูด้วย
ไปแล้วครับ มาไปแล้วโชคดี เงี้ยวเงี้ยว
ไอ้เบน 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 ไอ้เบน
เหี่ยวเฉย
เฮ้ย
วาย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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยวายวายวายเรียบร้อย ตัวเตก
ไอ้สัตว์ไอ้สะดุ้ง
มันไม่ปลอดภัยสักที่เลยว่ะตอนเนี้ย
โอ้ my god แม่งยื่นแขนมาโดนหน้ากูได้
เรือดูอีตัวนะ
หนึ่งเทมของเทมหลุดไปแล้วอ่ะ
เชื่อละ
พี่เก็บพี่เก็บมาแล้วของเทมพี่เก็บมาแล้ว
ถ้าเก็บมาแล้วก็เหลือสองตัว
เฮ้ย พี่มีหนูแล้วอ่ะ
ไม่ช่วย โคตรเชี่ย
จะดีเหรอพี่
ดี หาหนูก่อน
ก็ได้ เอางั้นเลยนะ
โอเคพูดถึงกินเลย
เฮ้ยใจเย็นดิ
<laughs>
โอ้ยเฮีย เชี่ยวิ่งโคตรเลยแม่งวิ่งแบบนาโตเลยเพื่อน
อู้
เอ้ย
การเผาเผามันมันจะทำให้
อู้
ไอ้นี่มากขึ้นอ่ะ
โอ้โหมันลากหัวมันไปแล้วกูเห็นแล้ว
ไปทางไหนพี่
ไม่เดี๋ยวมือ
อยู่ข้างบนบุญ
มือเราเต็มไงเรามันช่วยกันไม่ได้
อยู่ข้างบนบุญสถานพยาบาลอะไรนะใครมีสถานพยาบาลนะกุญแจ
หนูปล่อยหนูปล่อยหนูก่อนแล้วกันนะ หนูไม่มีอะแต่เดี๋ยว
ผมมีผมมีผมมี
เอออยู่ตรงนี้นี่
ตรงไหน
พี่ม่อนอยู่ตรงตรงหน้าห้องแดงเลย
โอเคพี่มอนพี่มอนผมมาละ
รู้สึกปลอดภัยที่สุดก็ตอนที่โดนผีจับเนี่ยแหละ
เห็นไหม
เฮ้ยแต่ผมเผา ผมเผาหนูตอนที่มันจับแป้ง มันไม่โกรธว่ะ โอเคพูดผิดมันมันมันโกรธละ
เอ้ยเออโอเค
เออเออมัน แป้งแป้งคาลงมาแป้ง เฮ้ยเรารอแป้งคาลงมาก่อนดีกว่า
มันไม่ปลอดภัยแต่กูก็พยายามที่จะทำให้มันปลอดภัย
โอเคพี่
หาทางลงก่อน
ฟิวไม่มีฟิวหมด
ฟิวอยู่ชั้นสามอันนึง
เชี่ยละเหลือกี่ตัวเนี่ย
เหลืออีกสองตัว
เหลือ เหลืออีกตัวเดียวเพราะว่าอีกตัวหนึ่งอยู่บนเตียง
ใช่ใช่
อีกตัวเดียวเอง
ก็ก็รู้นะก็รู้แต่ จะไปยังไง
แป้งแป้งแป้งเราแป้งคาลงมาก่อน
เออเราแป้งคานลงมา
โอ้โห
อย่างไก่ โอเคพี่ม่อนมันต้องเลือกหนึ่งในพวกเราอะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันวิ่งมาเหมือนรู้เลยนะบางทีอะเนาะ
ดูดิไปแล้วมันวิ่งลงไปแล้วโอ้มันลงมา
มันมาแล้ว โอ้ยเฮียไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ
กูกะจะนินจาซะหน่อย
ไอ้เหี้ย วิ่งหน้านารูโตะเลยไอ้สัส
เห็นไหมไอ้เหี้ยวิ่งหน้าตาโต
ขาดฟิวอีกอันนึง
อยู่ชั้นบนใช่ไหม
อ่า first aid
ส่วนใหญ่อยู่ชั้นของอยู่ชั้นบนหมดเลย
ฟิวอยู่ในโรงครัวนี่มี
มันช็อตมันช็อตแล้วนะมันช็อตมันช็อตอยู่ชั้นสาม
มีหนึ่ง ใช่ละต้องหา first first aid ไปไปชุบไปชุบ
เอ้ย first aid ละ เออช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โหไฟฉายไม่ชาร์จว่ะ ช่วยหน่อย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 
โอ้เชยเอ้ย
มันอยู่ชั้นสามอยู่มันอยู่ชั้นสามอยู่มันอยู่ชั้น
first aid อยู่ข้างหน้ากู
เฮ้ยไฟฉายพี่
สามอยู่
first aid อยู่หน้ากู
หมดว่ะ
first aid อยู่หน้ากู
สายหมดเหมือนกันพี่
ชิบหายละ
มันอยู่ชั้นสามอยู่ มันกำลังลงไปชั้นสอง
First aid
จะฟิวปะ
มันกำลังลงไปชั้นหนึ่ง
อยู่หน้ากู
เชี่ยแป๊กพี่ว่า
มันลงไปชั้นหนึ่งมันลงไปโรงอาหาร
เรา
พี่
เอ้ย first aid อยู่หน้ากูอันนึง
แป๊บกูไม่มีไฟฉาย
รอชาร์จไปรอชาร์จไปหนูตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะช่วยกันหาเลย
เอาไปชุบมันไอ้ชุบ
เอามากูเลย
ชุบมันอะไร
มันอยู่ในโรงอาหารตอนนี้มันกำลังเดินวนมันเปิดประตูได้มันกำลังเข้าไปในโรงอาหาร
เอ้ามันไม่หิวให้ติดติดติด
ไม่มึงเปิดกูไม่ให้มึงเปิด
โอ๊ย
มา ได้ไหม เฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ย
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้วมันขึ้นชั้นสอง
เฮ้ยฟิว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 ได้ฟิวละ
เดี๋ยวหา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 พยาบาล
อ่ะ พี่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 มอนเอาเอาเอาฟิวไปวางข้างล่างก็ได้
มันอยู่ชั้นสองชั้นสอง
เออ
มันลงมาชั้นหนึ่งแล้ว
หาพยาบาลกัน
อ่าฟัก
โอเคมันขึ้นมากลับขึ้นไปชั้นสอง
เชี่ยพยาบาลไม่มีเดี๋ยวกูลงไปดูข้างล่างดีกว่า
เออพี่เบนอยู่ไหน
นี่กูก็จะชุบมึงเนี่ย กูอยู่ข้างล่าง
พี่ไปทางไหนแล้วอะ
กูอยู่ข้างล่างกูอยู่เนี่ยไอ้ตรงที่มาเอาแจก
โอเคโอเคไฟฉายผมหมดละฆ่าไปสองตัว คนที่เหลือไปไหนอะ
อยู่ข้างบน
อยู่ตรงห้องห้องหน้าห้องแดงชั้นหนึ่ง
แสดงว่าหนูอยู่ข้างบน
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยใครโดนโอเค
หยิบพยาบาลรอเลยแล้วกันกู
ระหว่างนี้แหละ ระหว่างนี้แหละระหว่างนี้แหละ
ตอนวีลแชร์เยอะนะข้างนอกอ่ะ
หนูตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ไม่รู้ น่าอยู่ข้างบน โอ
ถ้างั้น
้
เอ่อวางพยาบาลไว้ตรงหน้าเตาผิงแล้วผมเดี๋ยวผมขึ้นไปดูเอง
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโดนจับอ้า
อยู่ชั้นสามมันอยู่ชั้นสาม
ไหนพี่
อ้าตรงลงอาหารเออเรียบร้อย
เฮ้ยพยาบาลเต็มเลย
เฮ้ยโดนจับโดนจับเจอชิบหายโดนจับโดนจับ
เออใช่ไหม
ช่วยช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อุ้ยโดนจับโดนจับเหมือนกันไม่
ไม่
เออ
อ่า โอ้
เฮ้ยมันมันเอาศพใครใส่วะ
โอ้ อุ้ย
เอาเอาพวกเราใส่วะพี่
เฮ้ย คุณคุณนะ ไอ้คนนั้นก็คุณคุณนะ
โอ้หัวขาวๆ
ตัวขาว
เอ๊ะไอ้นี้คนนี้คุณคุณ
โอ้ยหัวโล้นๆ โอ้ดูท่าเดินมัน
ที่คนหลอนเลย
โอ้โหดูหน้ามัน
และนี่คือ เมื่อเราแพ้
<laughs> เช็คแพ้ดีหว่า
<laughs>
พี่หวายเอ้ย
อย่างยากอ่ะ
ๆเอาข้าววางไว้หน้าบันไดก่อนดัก
หนูตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนวะ
สถานพยาบาลแน่เลยแต่กุญแจยังหาไม่เจอเลย
เมื่อกี้
ผมเจอแล้วสถานพยาบาลอะ
เอาไปเปิดดิ
พี่ผมว่าผมไม่รอด ผมว่าผมไม่รอด
ไม่ไม่เราโดนเราโดนโดนโดนอุ้ยเอ้าผีมันวิ่งหนีไป
รถสถานพยาบาลมาละ
โอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ย
เจอหนูเจอหนูเจอหนู
จะครบแล้วเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอบคุณครับ
เจอแล้วเจอแล้วตัวหนึ่งเจอแล้วตัวหนึ่ง จับได้แล้วจับได้แล้ว
ครบแล้วใช่ไหม
ไปเบน
ครบแล้วเหรอ
ไปวิ่งนู้นไปวิ่งนู้นไปวิ่งนู้นไปวิ่งนี้วินเบนมา
ครบยังอ่ะ
อยู่กับเราตัวหนึ่ง
อยู่กับอยู่กับเราตัวหนึ่งมีบนเตียงป่ะตัวหนึ่งอ่ะ
ลูกไปก่อนละ ไม่รู้ไปก่อนละเดี๋ยวกูไปดูให้
บนเตียงมีป่ะบนเตียงมีป่ะบนเตียงมีป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มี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 
มามามาก่อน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 บนเตียงมีหนึ่ง
เออ
บนเตียงมีหนึ่งในมือผมมีหนึ่งในแป้งมีหนึ่งเอาเลย
ฟิวฟิวพอพอไหมพอโอเค
คนตัว
พอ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 
ครบ
เอา
mission complete อ่ะ
หนึ่งตัว
จัดไป
หน่วยขนฟิว
โอ้ โอเค
อ่ะ
เก้าตัว yes
ตายแล้ว
อย่าให้มันลงมา
ตัวสุดท้าย
ให้ให้มันมาตายข้างๆเราเซ
เออ
อ่า
มาเซ
หลวงพี่เบนจัดอภิหาร
ไหน อยู่ไหน
<laughs> มีเล่นด้วยนะ
อยู่ไหนอยากจะเจอนัก
อะไร
อ้าวมึง เอามึงไม่เอาเหรอ
พี่เดินทางโค้ง
เรียบร้อย
นี่แหละ
Hell yeah
เทพทอเทพทอ
<laughs> เออ
มองยาก
โคตรเท่
เออโหมดยากว่ะ
ก็เงินงานนะครับ
ก็งั้นงั้นน่ะเหรอครับ
เฮ้ยเอาว่ะ
ตายไปรอบหนึ่ง เออพระเจ้าช่วย
ปลดล็อกโหมดฝันร้าย
เฮ้ยพ่อแต่งกายใหม่
อุ้ย
เฮ้ย
โหมดฝันร้าย เครื่องแต่งกายใหม่นี่เป็นอะไรกันเนี่ย
ก่อนที่คลิปนี้จะจบลงนะครับผมมีอะไรจะบอกทุกคนครับผมจะบอกว่าผมจะไม่ลงคลิปเกมแดกหรือคลิปเกม Devour ในโหมดฝันร้ายนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมไม่ลงอ่ะปัญหามันอยู่ที่นี่ครับต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าเกมแดกในโหมดฝันร้ายผมได้อัดคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แต่ใหญ่ๆเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจบคลิปนะครับคอมผมดับพอเปิดคอมมาปุ๊บอย่างแรกที่ผมทำก็คือไปเช็คไฟล์ก่อนนะครับปรากฏว่าตอนเช็คไฟล์ ใช่ครับไฟล์เสีย <laughs> มันไม่สามารถเปิดไฟล์นั้นได้นะครับก็คือวิดีโอมันเสียไปเลยนะครับเลยทำให้ผมไม่สามารถ เอาคลิปมาตัดต่อและก็ลงได้นั่นเองนะครับ ใช่ก็ประมาณในอินเสิร์ตนี้เลย เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้อีกหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็อัดใหม่ก็ได้นี่ไม่เห็นมีอะไรยากเลย ใช่ครับอัดใหม่มาทำได้แต่แต่แต่ใหญ่อีกรอบหนึ่งถ้าอัดใหม่ก็คือความสนุกมันจะไม่เท่าเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเราเคยเล่นมาแล้วนะครับผมไม่อยากทำคลิปที่มันไม่สนุกออกมาก็จะมีหลายคนมากๆที่จะมาขอให้เล่นต่อนะครับผมก็เลยพูดไว้ท้ายคลิปนี้เลยจะได้ไม่ได้ขอกันอีกนะครับ <laughs> บอกไว้เหตุผลไปแล้วโอเคครับไว้พบกันใหม่ในการอัปเดตผีครั้งหน้าถ้าผู้พัฒนาเกมเขาอัปเดตผีมานะครับถ้าไม่อัปเดตก็ไม่เล่นใช่ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย